กินแล้วนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถ้วยซุปนะคะ ถ้วยซุป
แล้วก็จะมีหลายแบบ ของบ้านเราจะเป็นถ้วยซุปแบบนี้นะเป็นไม้ ของที่บ้านจะเป็นแบบ ถ้วยซุปถ้วย ราเมงซุปทำข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นถ้วยข้าว นี่ถ้วยข้าว อันนี้จะร้อยเยนนะคะถ้วยจะร้อยเยน ก็จะมีร้อยห้าสิบเยนก็มีนะแล้วแต่ละแล้วแต่เกรดนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นกรอบรูปแบบต่างๆ มีให้เลือกหลายแบบมาก อันนี้ก็จะเป็นใส่ได้สี่รูปนะคะ สองร้อยเยน
ไม่ถึงหกสิบบาทจ้า ถูกจังเลย อันนี้อันใหญ่เท่าไหร่อันนี้อันใหญ่ห้าร้อยเยนนะคะอันนี้อันใหญ่ห้าร้อยเยนเองนะอันนี้ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากนะคะ ดูสิใส่ได้ตั้งสองสี่หกหกลูก อันล่างนี่สามร้อยเยนใส่ได้สี่ลูก
ก็จะเป็นตะกร้าสานนะคะ เอาไว้ใส่ของต่างๆนะคะ ใส่ของกระจุงกระจิงก็จะมีหลายแบบนะคะ อุ้ยอันนี้น่ารัก น้องก็ชอบนะคะ ตะกร้าสาน อันนี้อะไรน่ารักอะ
น่ารักอันนี้กี่ร้อยเยน ห้าร้อยเยนนะคะ นี่น่ารักมากสามร้อยเยน เอาไปใส่ผลไม้ก็ได้นะคะเล็กๆแบบนี้
ตรงนี้ก็จะเป็น รองเท้าใส่ในบ้านนะคะ
มีหลายราคา ดูข้างๆเนาะของเยอะมาก
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตะกร้าใส่ของเนาะ มีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคา
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะข้างล่าง ข้างล่างจะเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล็ก อันนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นยาว อันนี้จะเป็นทรงยาว อันนี้ห้าร้อยเยนนะคะทรงยาวอันนี้เล็กลงมาหน่อยสามร้อยเยนอันนี้ไม่มีฝา อันนี้จะใหญ่ขึ้นไปหน่อยไม่มีฝาสี่ร้อยเยนนะคะ มีหลายแบบมากจ้ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น ของต่างๆนะคะ เกี่ยวกับใช้ในบ้านเนาะ เป็นพรมเช็ดเท้า วอลเปเปอร์ติดผนังก็มี
พรมเช็ดเท้าที่รองกันกระแทก นะคะ ยาวมาก อันนี้ก็จะเป็นหมอน
ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านหน้าต่างแบบครึ่งเดียวอะค่ะ แบบครึ่งเดียว น่ารักน่ารักเหมือนในรูปนะ เห็นไหม อันนี้น่ารักค่ะ อันนี้จะเป็นที่วางตะเกียบเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นรูปนก
รูปน้องแมว อันนี้จะเป็นอะไร อันนี้จะเป็นต้นไม้เยอะแยะ อันนี้เป็นก โฟมต่างๆนะคะ มีหลายแบบ เพนกวิน ตรงนี้จะมีตรงนี้เป็นรูปสโนว์ มีเยอะมากรูปแบบ อันนี้ก็ร้อยเยนนะคะ
นี่ก็จะเป็นของใช้ในครัวนะคะ จะเป็นพวกคั้นน้ำส้ม ขูด หัวไชเท้าก็มีนะ
นี่อันนี้จะเป็นที่ขูดหัวไชเท้านะคะ ที่ขูดต่างๆ มีหลายรูปแบบมาก หนึ่งร้อยเยนค่ะ อันนี้ก็ที่ขูดกระหล่ำ อันนี้ก็จะเป็นที่ปั๊มผักให้เป็นรูปต่างๆ มีรูปดาวกับรูปหัวใจเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องสไลด์หอมแบบนี้แบบทำบางๆ ก็จะมีสไลด์แครอท นี่นี่นี่อันนี้จะเป็นเครื่องปั่นที่ใช้มือนะคะ สามร้อยเยน ถูกนะคะ ไม่ถึงร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็นที่ขูด กาวที่ปอกนะคะ ที่ปอกต่างๆ ที่ขูดก็มีนะ
ตรงนี้ก็จะเป็น พวก อ่า ทำเค้กนะคะ เป็น
กล่องทำเค้ก รูปแบบต่างๆ ดูมีรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักเยอะเลย อันนี้ก็ ไม่ถึงหกสิบบาทค่ะ มีหลายรูปนะคะ เป็นซิลิโคน กันความร้อนนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นอลูมิเนียม มีหลายขนาดหลายราคานะคะ อันใหญ่ก็จะห้าร้อยนะ อันกลางสี่ร้อย อันนี้ทำสารพัด
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกล่องโอเบนโตะนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบ
แบบ อันนี้จะเป็นคิตตี้สำหรับเด็กเนาะ จะมีหลายแบบหลายขนาดนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่หน่อยสำหรับผู้ใหญ่ อันนี้จะมีสองชั้นนะคะ เห็นไหมหนึ่งสอง สาม สามชั้นเอาไว้ใส่ตะเกียบหนึ่งชั้น อันนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยเยนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดตกแต่งตัด ทำกล่องโอเบนโตะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัดสาหร่ายแล้วก็จะเป็นรูปแมวเหมียวเห็นไหม สะดวกสบายง่ายมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกเกี่ยวกับพวก ที่ตากผ้าตะกร้าผ้านะ
ไม้แขวนเสื้อ อันนี้จะเป็นตัวหนีบผ้าห่มนะคะ อันใหญ่ๆ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก อันนี้ก็ร้อยเยนนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนีบ หลายแบบเลย
ก็จะมีครบเลยนะคะ พวกโครเชต์ด้ายถัก อะไรก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ Daiso ที่เดียวมีครบทุกอย่างนะคะ
เห็นไหมถักโครเชต์ก็มีนะคะ
กล่องใส่ของขวัญก็มี โฟม
กระดาษรองต่างๆ โอ้ my god เยอะแยะจริงๆ น่ารักอ่ะ มุ้งมิ้งมาก เหมาะกับหญิงอย่างเรา อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ เวลาแบบให้ของขวัญแล้วก็เขียนกระดาษโน้ตนะคะ ก็จะมีโบริบบิ้นด้วยนี่
ถุงกระดาษรูปแบบต่างๆมีครบหมดเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีหมด ลายหมีภู ไม่มีลายก็มีลายทางลายตารางมีหมดนะคะ
นี่ใบใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ขนาด นี่เลย ขนาดไซส์ใหญ่ ยี่สิบจุดแปด อันนี้ก็จะเป็นทรงใหญ่ยาวมาก
เครื่องสำอางที่ทาเล็บ มีครบหมดเลยค่ะ
พวกนี้ก็ร้อยเยนนะคะ
จะเป็นพวก กากเพชรนะคะ เอาไว้ติดเล็บเนาะ มีหลายแบบ หลายลายมาก
นกก็ซื้อจาก Daiso ค่ะ ไปทำเอง
อันนี้เจ๋งมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นที่แบบ ปั๊มทำให้ เป็นฟองครีมนะคะ นี่ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
ร้อยเยนเท่านั้น
ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกอาหารแห้งนะคะ จะมีพวก ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกของเล่นเด็กนะคะ
เอาดูแบบคร่าวๆเนาะ ลูกบงลูกบอล
อันนี้ก็จะเป็น กล่องใส่ของเบ็ดเตล็ด แล้วก็
จะมีตะกร้าผ้า ส่วนไกลๆนู่นจะเป็นกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีพันธุ์ต้นไม้
อันนี้ก็จะเป็นกระถางต้นไม้นะคะ มีหลายแบบหลายขนาดหลายไซส์หลายราคา
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็แค่สองร้อยเยนเอง อันนี้ไซส์ใหญ่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนกเครื่องเขียนแล้วนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกปากกาสีอะค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้ของครบแล้ว ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ไปจ่ายตังค์กันค่ะ วันนี้ก็ได้ไม่เยอะนะคะ ส่วนมากจะเป็น ของใช้ในครัว มาค่ะทุกคนตอนนี้นกก็กลับถึงบ้านแล้ว มาเปิดถุงกันว่าวันนี้ช็อปอะไรมาบ้างนะคะ ที่ Daiso อันนี้ก็จะเป็นถาดเอามาไว้ ใส่กินตอนเวลาถ่ายวิดีโอนะคะ ที่หนีบผ้านะคะ ซื้อมาให้คุณพ่อบ้านอันเก่าพังแล้วนะคะ ที่ทำงาน แล้วก็ที่ติดตู้เย็นนะคะ ก็จะสะดวกสบายเนาะ ก็ติดตู้เย็นแล้วก็จะหาของง่ายนะคะ แล้วก็จะมีปากกาดำที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาใช้เป็นปากกาสีดำกันนะคะ แล้วก็จะมีขากล้องอันใหม่ เอามาไว้ใช้กับโทรศัพท์ อันนี้ก็จะเป็นถุงเอาไว้ใส่ขยะเปียกนะคะ แล้วก็ทิ้ง ที่นี่เขาจะแยกขยะนะคะ จะเป็นขยะเปียก ถ้าขยะเปียกก็จะใส่เป็นถุงนี้ แล้วก็ใส่ถุงขยะทิ้งอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีที่กระดาษกรองกาแฟนะคะ ที่นี่จะกินกาแฟสดเนาะ แล้วก็จะมีช้อนเล็กเอาไว้ชงกาแฟนะคะ ที่ติดรองเท้ากันกัด อันนี้ก็จะเป็นน้องแมวเหมียว น่ารักไหมล่ะ ร้อยเยนเอง สาม ไม่ถึงสามสิบบาท เอามาไว้วางเขียงนะคะ นี่เนาะ รูปมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหม แล้วก็จะมี เอามา เอามาไว้วางเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆนะคะ น่ารักกุบกิบ แล้วก็จะมีที่วางต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่กระดาษเช็ดชู่นะคะ เดี๋ยวนกจะทำให้ดูว่าจะใส่ยังไงนะ แล้วก็แขวน นี่ของนกใช้เป็นกระดาษเช็ดชู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าแบบกล่องหมด ซื้อแบบนี้มาใช้เนาะ อันนี้เป็นกระดาษเช็ดชู่ เอาไว้สำหรับซับน้ำมันนะคะ เวลาทำอาหาร นี่ค่ะ ก็สะดวกสบายแล้วก็จะแขวนเอาไว้นะคะ แขวนเอาไว้ตรงนี้ แขวนเอาไว้แล้วก็ดึงชุบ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  สะดวกสบายมากเลยค่ะ ไม่ต้องวางให้เปลืองพื้นที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันกัดอีกแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ชิ้นสุดท้าย อันนี้นกก็จะเอามาเอามาไว้วางจานนะคะ จานที่บ้านเริ่มจะเยอะแล้วนะคะ เริ่มจะไม่มีที่วางแล้วนะคะ ของนกก็ซื้อมาแค่นี้นะคะ จากร้าน Daiso แล้วก็จะมีกรุบกริบนิดนึงนะ ซื้อกับข้าวมานะคะ แต่เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ กลัวหมูเสียนะคะ ค่ะนกไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ